กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมประเคนเยียบมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าเท่เสมอละเมอไอสัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ ในเด็กน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
ตอบวะ โอ้ลูกกิ้งเมาส์เป็นอะไรวะเนี่ย เอออีกแล้วเนี่ย เฮ้ยลูกกิ้งเมาส์ไหวไหมเนี่ยเฮ้ยโหอันหนักหนักหนัก ฮัลโหลครับพี่
โจ
อยู่ไหนครับพี่
ว่า
เดี๋ยวผมไปหาผมไปหาครับ
กดเอ็นพูดใหม่ดิ
ฮัลโหลครับพี่อยู่ไหนครับ
ไอ
อยู่ไหนอยู่ไหนพี่เดี๋ยวผมไปหา
ถามทำไมครับถามทำไม
ไม่ผมผมมีอะไรจะคุยด้วยนิดหน่อย
เออ
มีอะไร
อยู่แลนด์นี่แหละ
มีอะไร
อยู่แลนด์อยู่แลนด์
โอเคครับ เขาบอกเขาอยู่แลนด์ครับ
ถ้ามึงทำได้นะไอเลสรับแทนนะ
ได้ได้ เขาบอกว่าชุดมาขนาดนี้เรามีหน้ากากไหมจ๊ะ อันนี้ต้องมีหรือเปล่า
ไม่มันต้องให้เห็นหน้าดิ
อ๋อ
คือนักแสดงถ้านักแสดงหลักถูกไหมนักแสดงหลักคือ มันก็ต้องให้เห็นหน้าด้วย
ขอบคุณครับ
ถูกปะล่ะ
วันนี้รอแล้ว
วันนี้หล่อแล้วเท่แล้วน้อง
แสดง สามารถให้เห็นหน้ากันไง
อ๋อก็จริงครับ ขอบคุณพี่บีครับ ขอบคุณครับ โอ้ยเจอละเจอแล้วครับผม
มึงมึงไปคุยกับเลส
พี่ครับพี่
กินแล้วน่ะ
โอ้โห
พี่ผมกินอิ่มพี่
พี่เลสครับพี่เลส
ผมบอกแล้วพี่นั่งพี่
เฮ้ยอย่าเพิ่งเรียกกูจะเสียเงินไอ้สัตว์
พี่ถืออะไรพี่ก็กินไม่ใช่หรอผมถือแม่แม่ง
ไม่คือนี่เรื่องเรื่องด่วนนะพี่
เออ สวย
วาย
เออลุกเลย
ว่าอ่ะ
เอ้ยแล้วผมช่วยพี่ล้นอ่ะ
ถามมาว่า
ไม่คือคนที่ชื่อนัชชา คนที่ชื่อนัชชา
มีอะไรกันเนี่ย
แล้วเขาบอกว่าพี่อะคุยกับคนชื่อมิ้น
บอสถามว่ามีร้าน
ฮะ
พี่เละ
พี่คุยกับคนชื่อมิ้นถูกไหม
เออมันมีอะไรกันไอโชไอโชมัน
แล้วคือพี่ไปแอบคุยกับใครมา เขามาบอกผมเนี่ยเขาทักมาบอกผมเนี่ยคนชื่อมิ้นเนี่ย
มิ้น
คนคุยพี่เนี่ยคนคุยพี่ไง
ชื่ออะไร
ชื่อใบมิ้นอ่ะ
ทำไม
เขาทักมาบอกว่าเขาจับได้ว่าพี่คุยกับคนอื่นที่อยู่ที่สกาย
เออ ไม่กู ตอนนี้กูคออยู่นะอ่าว่าไง
พี่
พูดมา
พี่ไปคุยกับคนใครหรือเปล่าพี่แชทช่วยผมหน่อย
คุยกับใคร
พี่แชท
ไม่มีนะนี่คืออะไร
ไม่รู้ไม่ได้โกหก ก็มีคนเขาบอกผมเนี่ย
โกหกเหรอ
ไม่ได้โกหกครับ
ไม่คือคืออะไรคือยังไง อ่ะคือไอเลสมันเป็นอย่างนี้เหรอ มีปัญหาเรื่องผู้หญิงอีกแล้วเหรอ
โจซวยไอ้
อะ
อะไรนะ
ต้องมานั่งเคลียร์
โฉโฉโจ
ไม่เข้าใจ
ไม่เอาเอาผมโทรอยู่ในหัวเนี่ยเอามา
อ่าโฉว่าไง
ไม่ก็คือคนชื่อนัชชาคือน้องพี่ถูกปะ
รู้จักไอ้โจโฉปะ เขายังไม่รู้จักมึงเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
นัดมัดนัชชาคือใครกูยังไม่รู้จักเลยนี่
ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่คน
ไปคุยส่วนตัวดีกว่า
มันเสียงดังไปนี่ก็ได้บ้านลีก็ได้เนี่ย
พี่เลฟลองพี่เลฟเลฟบ้านมีไม่ยืนอะไรไปยืนยืนยืนริมรั้วดีกว่ายอมยืนริมรั้วดีกว่า
อ๋อไม่เข้าบ้านลีเหรอ
ไม่เข้าไม่เข้าเขายืนริมรั้วดีกว่า
ไม่ก็เศร้าอยู่นะเดี๋ยวเว้นไม่ไม่โอเคนะ
เข้าอะไรครับพี่
ไม่ใช่
เลย
แล้วเขาบอกว่าพี่อยากคุยกับคนอื่น
อ่าคุยกับใคร
ไม่รู้ก็มีคนก็คนชื่อนัชชาน้องพี่ถูกปะ
นัชชาไม่รู้จัก
ก็เขามาบอกผมเขาบอกเขาเขาคือน้องพี่
ไม่เอางี้ไอไอเลสมึงยอมรับเรื่องอะไรบ้างอะ
ไม่มี
เออโดนเพิ่มเนี่ยโดนเลสโกด
อีกเดียวถึงเขาจะไม่เป็นแฟนก็ตาม
แต่ว่าพี่ไปเรียกเขาแฟนไม่แต่เขาบอกว่าเขาแอบพี่แอบคุยกับคนอื่นนี่
ใครคุยกับใคร
น้องพี่อ่ะที่ชื่อนัชชาหรืออะไรนี่แหละ
มันไม่มีนัชชา
นิชานิชาหรืออะไรนี่แหละ
อ่าทำไม
อ่าใช่ไหมพี่มีน้องชื่อนิชาถูกไหม
เออ
เขามาบอกผมว่าพี่อ่ะคุยกับคนอื่น
นิชาพี่คุยกับใครวะเองไปบอกไอ้โจว่าพี่คุยกับใคร
เหี้ย
ไม่มีแล้วรู้จักรู้จักมาหรอรู้จักกันไหม
ชื่อซันนี่อ่ะ
ไม่รู้
อ่ะ
ไม่มี
ชื่อซันนี่อ่ะ
ไม่มีเขายังไม่ได้คุยกับมึงเลย
ชื่อซันนี่
ไม่เอง เองไม่สบายจนหลอนหรือเปล่าพี่ว่าเองไม่สบายจนสองวันที่เองหายไปมันหลอนหรือเปล่ากินยาแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ย พี่ก็คิดอยู่ตั้งแต่แรกนะ ว่าเองหลอนหรือเปล่าอะไรเงี้ย
คือพี่จะบอกว่าผมลาบ่อยว่างั้นเหรอครับพี่ชาย
ไม่ใช่พี่ก็เองไม่สบายหรือเปล่าที่เองทำแบบเนี้ย
ซันนี่นมผงครับอ่ะผมพูดแค่นี้แล้วกัน อืมเงียบทำไมพี่เงียบทำไมนะ
เอาทำไมเรื่องเขาเอา
มันเรื่องเก่าครับ
ไม่เมื่อวานนี้กูก็บอกแล้วไอ้เลสให้ไม่ไม่ให้ไม่ให้ไม่
เป็นเพื่อนกันเอาก็ไม่มีไงไหนอะมีไหน
อะไรโจมันเอามาพูดอ่ะ
คือผมไม่รู้ผมไม่รู้ชื่อเขานะผมหายไปนานนะแต่ทำไมผมถึงรู้ชื่อเขาล่ะ
ทำไมมัน
เกิดวันไหนวันนี้ปะ
จับตัวเขาไม่ได้ให้เดินต่อไป ให้เดินต่อไปก็ไม่ถึง
เรื่องเกิดวันไหนเอ่ย
เรื่องเกิดที่ผมรู้เรื่องมาก็คือวันนี้แหละ ที่เรื่องวันนี้เรื่องวันนี้
อ่าอ่าอ่า
วันนี้วันนี้เข้ามา stream ตลอดนะ
เฮ้ยจะมาอย่างนี้ไม่ได้ดิ
เอา
อ๋อหมายถึงว่าตัวผมมาเรื่องที่รู้อ่ะคือวันนี้
เออ
แต่เรื่องที่พี่เกิดอ่ะ มันมีคนมาบอกผม ซึ่งไม่รู้ว่าวันไหนเมื่อคืนมั้ง เมื่อคืนช่วงตีสามอ่ะ
เอาดีๆเอาดีๆดีๆตีสามตอนไหนอ่ะเอาดี
จริง
ๆเอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆอ่ะ
ๆไม่ก็
ตอนไหน แฉนะ
แฉอะไรครับ
ถ้าถ้าถ้าเนี่ยถ้าแฉระเบิดลงมันก็ลงเลย
เออผมว่างงว่าแฉอะไรครับ
เลสก็พูดเลย
เออพูดเลยครับ
ถ้าเลสมีระเบิดเลสลงเลย
ก็ถามน้องเฉยๆว่าแบบเออ
ผมเนี่ยแฉแฉมาครับเรื่องอะไรครับ
ไม่ จริงๆอ่ะพี่ก็รักกับแฟนพี่ดีนะแต่โจเหมือนเป็นมาหรือว่าเป็นอะไรไม่รู้หรือโจไม่สบายพี่ก็งงเลย พี่คุยกับแฟนพี่ปกติ ถึงเขาไม่ใช่แฟนพี่ก็ตาม
ไม่แต่ผมงงเนี่ยคือพี่จะยอมรับไหม
ก็พี่ไม่ยอมรับไปหาหลักฐานมา
คือพี่ต้องการหลักฐานหรอผมผมไม่ได้มีหรอกผมไม่มีหลักฐานหรอก
ทุกอย่างมันต้องมีหลักฐานถ้าจะกล่าวหาใครอ่ะ หลักฐาน ไม่ใช่มาพูดลอยๆเข้าใจป่ะ แต่เขาเสียหาย ให้ตัวพี่เสียหายให้ตัวแฟนพี่เสียใจอะไรเงี้ย
เอาแล้วกูถามจริง
โดนอีกไอ้เฮ้ย
ไม่เชื่อ ว่าคุยกัน
ลำแสตอนนี้ไม่รู้ครับ
ทำไมถึงต้องเชื่อ
ไม่เขาบอกว่าพี่อะเลิกคุยกับเขาไปรอบนึงก็ถูกไหม
เรื่องใคร
คนชื่อซันนี่
ไม่ได้ไม่ได้ยุ่งเลย
อ่านั่นแหละแล้วพี่ก็กลับไปคุยกับเขามีคนเห็นพี่อยู่กับซันนี่
ตอนไหน
อ่าแล้วมึงบอกว่ามึงจะไม่คุยแล้วใช่ปะไอ้เหี้ยเลส
ไม่โอเว่นโอเว่นเราตัวติดกันแล้วไอ้บอกไปดิน้องมัน
อันนี้ผมไม่รู้นะโอเว่นว่าอันนี้คุณอาจจะช่วยเขาก็ได้แต่
ไม่ผมไม่รู้เรื่องครับพี่
อ่าเห็นไหม
พี่เออพี่พี่เลสนะโยนชอบโยนให้ผมนะพี่เคลียร์เลย
พี่อย่าไปโยนให้คนอื่นสิ
มันเอาเอางี้เอางี้เอางี้
คนชื่อซันนี่เลยนะพี่
หลักหลักฐานหลักฐานเท่านั้นที่มัดตัวพี่ได้ไปหามา เนาะ
ไม่หรือว่าจริงๆแล้วอะ
หลักฐานหลักฐานคำพูดปากเปล่าใครก็พูดได้ ถูกปะ
หรือว่าเพราะพี่ว่าเพราะว่าพี่คาสายอยู่
หลักฐานสิมันไม่มี
ผมไม่มีหรอกหลักฐานนะ
ไหนไหนเองมาปักปั๊มได้ไงทุกอย่างมันต้องมีหลักฐาน
กูอยากรู้หลักฐานนี่คือหลักฐานอะไรยืนยืนอยู่ด้วยกันเหรอหรือว่ายังไง
หลักฐานยืนยันไง วันเวลาว่าพี่คุยกับเขา
ไปถามเขาเลยไอ้โจ
อ่ะอ่ะไปถามเขาดิอ่ะกูกูแต่กูไม่ไปนะกูไม่ได้ไม่ได้
ทำไมล่ะครับ
กูไม่ได้อยากยุ่งไง
มาอ่ะสมมติว่าถ้าไอเลสมึงพูดแล้วนะถ้าสมมติว่ามึงยังผิดอีกนะไอโฉพูดความจริงนะมึงโดนนะ
อ่าได้
ลองวางสายไหมครับพี่เผื่ออาจจะยอมรับ
ไม่ต้องหรอกไม่เกี่ยวหรอกครับ
อะไรครับพี่
มันไม่เกี่ยวครับคุณต้องหาหลักฐานมาก่อนคุณจะว่าใครอ่ะ
สวยเลยพี่เลสเกลียดกูอีก
ว่าคุณจะว่าน้องผมว่าน้องผมเจ้าชู้นะไปจีบหญิงมูลมั่วอะไรเงี้ยเออคุณก็ต้องหาหลักฐานมาไม่ใช่คุณมาพูดลอยๆนะครับคนอื่นเขารู้สึกไม่ดีนะ และตัวที่เขาคุยอยู่เขาก็อาจจะรู้สึกไม่ดี เพราะคุณมากล่าวหาอย่างเงี้ย
โอ้
เข้าใจไหม
ว่าเวหรอ
ฐานครับ
สวย
ถูกป่ะ
มันก็ถูกครับมันก็ถูก
เออเหมือนเราไปจกปูนเรามีปูนอยู่ในตัวแล้วก็ก็ทำความผิดนี่ แล้วก็มีหลักฐานมัดตัวว่าเราไปทำงานดำ
ไปเร็วโฉเร็ว
อันนี้อันนี้คือทรงสอนละอันนี้คือทรงสอน
ใช่อันนี้คือทรงสอนผมละ
สอนสอนครับสอน
ผมเข้าใจผมผมรับผิดผมเข้าใจครับแต่คือมีคนบอกผมไหมครับถ้าเป็นผมอะผมมันมีหลักฐานอยู่แล้ว
ไหนไหนส่งครับ
แต่ผมไม่ผมไม่ได้เป็นคนรู้ไงเขามาบอกผมอีกทีครับ
วันไหนใครใครบอกครับ
เขาบอกผมวันนี้นี่
ชื่อ
ชื่อเขาชื่ออะไรเขาบอกเป็นคนในเมืองนี่แหละครับ
ใครครับชื่อมันคุณต้องมีชื่อสิก่อนคุณจะไปหาศาลอ่ะ คนไหนเป็นพยาน คนไหนเป็นจำเลย ถูกไหมครับ
เฮ้ยอ๋อเหรอไอ้
คุณต้องพร้อมสิก่อนคุณจะกล่าวหาใครอ่ะ
ปรับหลอดเองได้ปะวะ
คุณมามั่วทรงอย่างนี้ไม่ได้นะผมฟ้องนะ
ปรับ
ผมก็มีชื่อเสียงระดับหนึ่งนะตอนเนี้ย
หมายถึงปรับให้เงินมันลดลงใช่ไหม
ไม่ผมเข้าใจแต่ผมก็พูดความจริงไง
ปรับได้ปรับได้
ผมจำชื่อเขาไม่ได้ผมว่าเขาชื่ออะไร
เงินที่เขาโอนเข้ามานะ
แต่ความจริงของคุณอ่ะมันแค่ปากปาก มันเป็นลมที่พูดออกมาจากปาก
โอนตรงอ่ะมันมันมันจะปรับให้ค่าเงิน
แต่เขาบอกแล้วว่าพี่รู้หรือเปล่าว่า
ตามที่
เขาบอกแล้วนะว่าเขาไม่ให้บอกชื่อพยานจริงๆแล้วอ่ะ
มีแต่ลด
เขารู้เขาไม่เขารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับพี่อ่ะ
เออแล้วกูอยากรู้ว่าใครเขาจะมานั่งบอกชื่อพยานวะ
ต้องตั้ง
พี่ไม่เคยเห็นว่าพยานต้องเข้าสู่องค์การแบบว่าที่รักษาปกป้องพยานนะครับ ถ้าเกิดพี่ไปทำร้ายเขาขึ้นมาล่ะครับ
ก็เหมือนลมไหมครับเหมือนลมอ่ะที่พูดอ่ะเหมือนลมอ่ะที่ปิวฟู่แล้วก็หายไปอ่ะคุณเหมือนพูดตอนเนี้ยคุณเหมือนพูดอย่างนั้นเลยลอยลอย
ไม่
ใครจะรับก็รับ
พี่ คือกูว่าไม่โอเค
พี่แชทลองอันนี้ก็ได้นะ
ก็ผมบอกแล้วว่ามันไม่มีครับ
มึงจะยอมรับก่อนไหมล่ะ
จะพูดยังไงว่าผมก็ไม่มี
เอาสลิป
หลักฐานลองหาหลักฐานมาให้ผมก่อนได้ไหมล่ะ
ผมว่าเฮ้ยจริงๆผมว่า
หลักฐานครับคุณไม่ต้องมาพูดเที่ยเอ้ยคุณไม่ต้องแบบ ทำตัว เป็นแบบอันนี้เลยผมว่าคุณก็คนไม่ดีเหมือนกันแหละเนาะ
ผมให้ผมพูดไหมล่ะชื่อพยาน
เอาพูดมาครับอ่าใคร
พี่เจม
เจมไหนครับ
พี่เจมอ่ะพี่ก็รู้อยู่ พี่ลิเตอร์โจ้ผมนะ
เจมพี่ก็รู้อยู่
มันต้องมี
เจมไหนครับ
เราต้องคุ้มครองพยานใช่ครับ
รู้จักนะคนชื่อนี้
พี่เจมไหมครับพี่เจมวิทยวัฒน์นะครับ
เจมวิทยวัฒน์เจมวิทยวัฒน์ไหนครับ
พี่ไม่รู้จริงหรอ
ไม่รู้ครับ
ถ้าพี่ยอมรับอ่ะพวกผมก็จะปกป้องพี่ถูกไง
ผมไม่ยอมรับเพราะผมไม่ได้ทำผิด
ให้พูดดีๆเอาให้พูดจริงๆว่าเมื่อคืนอ่ะ
ไม่ไม่คุณโจผมลูกผู้ชายพอผมผิดผมก็รับ คุณทำผิดอะไรคุณกล้ารับหรือเปล่า
เรื่องอะไรครับผมกล้านะคุณเรื่องอะไรเหรอครับ
ผมผมไม่อยากไม่ผมก็ไม่รู้หรอกผมแค่พูดลอยๆไงคุณโจ
แกชอบพูดว่าผมมีเรื่องอะไร
มีหลักฐานหรือว่ามึงอะไรมึงมึงระเบิดลงเลยดิอย่ามาอย่ามาพูดอย่างนี้ดิ มึงลงมาเลย
มันก็เหมือนเขาพูดกับผมไงว่า เอออย่างนั้นอย่างนี้แต่
พี่มีหลักฐานหรือเปล่าล่ะ พี่ไม่มีหลักฐาน
เลสเลสอย่าอย่าอย่าพูดให้โยนอย่าไอ้คิดตามดิถ้ามีก็ถ้ามีก็ลงเลยถ้ามีก็ประจานเลยลงเลย
เอา เอาผมพูดให้แบบ
อยู่บอสว่าจริงไง
นั่นไงก็โจพูดผมก็เสียหายเหมือนกันที่โจพูดนะตอนเนี้ย
แล้วความเชื่อใจพี่มันใช้ได้หรือเปล่า
ใช้ได้ครับแต่
ใช้ได้จริงหรอโดนเขาหลอกอ่ะ ฮะ กี่ล้านล่ะ มาเวนี้เฉย
อ่ะ
ฮะ คุณ
เอาว่าไงครับผมมาละ
เฉย
คุณจะถามอะไรหรือเปล่า
ไม่ก็ผมถามว่ามันเรื่องจริงไหม
มันไม่มีหรอกครับถ้าผมมีอ่ะ
พี่เอาผมไปเจอบอร์ดตัวนึงเดี๋ยวผมส่งให้
ผมยอมรับสภาพ
ได้อยู่เนี่ย
เออ แต่คุณอ่ะ
มันลง
ครับ
ก่อนคุณจะพูดอะไรอ่ะ
ตอนไหนเออส่งมาดิ
ผมไม่ได้สอนนะ
ครับผม
ไม่ไม่เดี๋ยวแป๊บนึงขอขอขอไปที่อะไรนะเรื่องเงิน
พี่โต้ไม่มีแฟนเปลี่ยนบ้างเหรอพี่ชาย
เวลาเอาเข่าไม่ลงจริงอ่ะคนนี้พยานก็เหมือนตดไม่เจอตัวแต่ยัง
ได้ให้เงินผู้หญิงเนี่ย
ครับ ผมไม่ได้ให้นะครับเงินผู้หญิง
ไล่โฉมูลมาจากไหนมาพูด
ไว้ผมไม่ได้หมายถึงเรื่องผู้หญิงครับอันนี้
นะ เห็นไหมครับพูดลอยๆนะอันนี้คือผมผิดหรอ ถูกไหมครับ
แล้วคุณเงียบทำไมครับถ้าเกิดว่าผมพูดลอยๆ
เมื่อกี้บุหรี่ผมตก
อ๋อไม่ถ้าปกติถ้าคุณสูบบุหรี่คุณจะเปิดไมค์แล้วจุดจุดจุดได้ฟังนะครับอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับ มันต้องอย่างนี้นะตลอดเลยนะครับ ไม่เห็นมีเสียงเลยครับบุหรี่ตก
นะครับคุณโจก่อนที่คุณจะมาหาผมหรือว่าคุณอ่ะ คุณไปรวบรวมหลักฐานหรือว่าอะไรมาก่อนเนาะ หลังจากแบบ สามสี่วันที่ผ่านมาว่าผมกระทำความผิดอ่ะ เข้าใจปะ
อ่ะครับผมมันจะอันนี้คุณ
ไม่งั้นไม่งั้นไม่ไม่ไม่ใช่ครับ
ครับ
ผมจะบอกว่าเดี๋ยวน้องๆผมไม่ชอบคุณเฉย
ๆแล้วแล้ววันนั้น กระดาษกลางที่ผมไปตามคุณก่อนไปธนาคารนั่นใครครับ
ไหนครับ
อันนี้ผมไม่รู้นะ
กาลาดกลางเอ้า
อันนี้ต้องถามพี่จอนขอบคุณพี่ขอบคุณพี่จอนนะครับ
ลูกผมครับ
พี่จอน
อ่าผม
ไม่น่าใช่นะครับไม่น่าใช่นะ
ผมเบิกตัวพยานเลยคุณจอนคุณจะเด้งกับผมใช่ไหมคุณจอน
หัวผมจำสีผมไม่ได้ใส่เสื้อฟ้า
ใช่ครับลูกผมครับ ลูกผมนะตอนนี้แต่งตัว
เรียกเธอครับเธอขึ้นรถมาอะไร
ไม่มีครับคุณจอนฟังก่อนนะเดี๋ยวผมโตตามลูกแป๊บนึงนะครับ
แล้วล่าสุดก็ตอนมานานแล้วล่ะที่เลเบลล่าง
ลูกสาว ลูกสาวจ๊ะ กดเอ็นพูดใหม่หน่อย ลูกสาวอยู่ไหน
ไม่แต่วันนั้นมันมีผู้หญิงสามคนครับตรงนั้นน่ะ
ลูกสาวมาหาป้าแลนได้ไหมป้าโดนกล่าวหาเนี่ยตอนเนี้ย
โดนระเบิดลงดิมึง
ป้าโดนกล่าวหาเนี่ยว่าแบบไปยุ่งกับคนที่อยู่นมผงอะไรไม่รู้เนี่ยทั้งทั้งที่ป้าก็เลิกมานานแล้วถูกปะ
เลิกมานาน อืมใช้คำนี้นะครับฟังเอานะ
ถูกไหม
เลิกมานานคืออะไรครับ
เลิกมานานแสดงว่า
เลิกยุ่งครับ คุณอะเอาเวลาไปห่วงตัวเองดีกว่าไหมผมว่าเนาะตอนนี้อาจจะเงิน
ไม่คือมึงอ่ะคือคุณมึงเนี่ย มีปัญหาแล้วตอนเนี้ย
เหี้ยเขาด่ากูไม่มีตังค์ส่งแก๊ง
ไม่มีหรอกครับ
มึงจะยอมรับก่อนไหมอ่ะถ้ายอมรับทุกอย่างอ่ะ
ไม่ไม่ไม่จะยอมรับก็ต่อเมื่อมี
วันเดียว
มีหลักฐานครับมีหลักฐาน
แต่ถ้าสมมติว่ามีหลักฐานมีพยาน
อะไรเอามาครับหลักฐาน
เดือนหนึ่งนะ
วันเวลาวันที่เท่าไหร่ เอ่อเดือนไหน
เอ้ยมันมันต้องขนาดนั้น
มันไม่ต้องขนาดนั้นครับ ก่อนคุณจะฟ้องหรือว่าคุณจะทำอะไรกับผมอ่ะคุณต้องมีขนาดนั้น
วันนี้คือสอนบอสเหรอครับ
สอนเหรอหรืออะไร
ผมสอนคุณคุณโจ
แต่เมื่อกี้ผมไม่ได้พูด
คุณเนี่ยมากล่าวหาผมไงตอนเนี้ย
เมื่อกี้คุณคุยกับบอสนะ
ไม่ไม่ไม่ตอนเนี้ยผมรู้สึกว่าน้องผมไม่โอเคละคุณเอากับน้องผมไหม
น้องคุณใครล่ะครับ
ใครน้องมึงอ่ะ
เอา เอา
ใครน้องมึง มึงก็พูดชื่อดิ
พูดชื่อหน่อยครับ
โอเว่น โอเว่น อ่าได้
ว่า
โจมันเหมือนมีปัญหากับพี่อะตอนเนี้ยคือ
อะไรอีกอะ
พี่โดนใส่ร้ายทั้งนั้นที่เราก็รู้ว่าเราอยู่ด้วยกันใช่ปะเราทำอะไรด้วยกันบ้าง
มึงอยู่ด้วยกันไก่เลสเหรอ
ไม่ครับ
อยู่
ฟังนะครับ
พูดเลย
เมื่อวานเมื่อวานตีสาม เมื่อวานตีสามผมเดิมพันกันอยู่ครับ
อ่า พยานผมนี่เต็มเต็มเลยครับผมเดิมพันกันอยู่คุณโจเมื่อกี้คุณพูดว่าตีสามเมื่อวานใช่ไหม
มันมันมันมาคร่าวๆครับประมาณครับ
นะ ก็ผมทำมันผมเดิมพันกันอยู่ครับผมหาเงินไงเลี้ยงชีพ คุณหาแต่เรื่อง ให้คนอื่นเดือดร้อน
เจ็บ
ไม่พอ
เจ็บ
ตัวเองยังเดือดร้อนอยู่เลย
แล้วที่คุยกับสาวที่ไปยืนต่อเขา
เข้าใจไหมครับคุณดูสภาพคุณตอนนี้สิ
นี่ก็จริงของแกวะ แล้วที่คุณยืนกับสาวแล้วไปต่อไปต่อเขารถที่เก็บรถแลนดำนี่จริงไหมครับ
ผมจะต้อกับใครก็เรื่องผมแต่คำสั่งของผมคือห้ามยุ่งกับบุคคลคนนั้นครับคุณโจคุณแยกแยะก่อนว่า หนึ่งเลยผมได้รับคำสั่งมาแบบไหนเข้าใจไหมครับ
แค่คนนั้นเหรอครับผมว่าจริงๆแล้วคุณก็มีคนคุยห้ามยุ่งกับทุกคนหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่คุณฟังครับคุณไม่ต้องเสือกเรื่องผมหรอกคุณดูสภาพคุณตอนนี้สิ คุณดูก่อนว่าผมกับคุณต่างกันยังไง นะ ณตอนนี้
ครับผม
ตัวคุณอะไม่ไม่มีอะไรแต่คุณพูดให้มีอะไรไงครับ
เจ็บ
แต่พวกผมมันไม่มีไง
ผมมีก็จริงครับ
มีก็งัดมาครับมีก็งัดมา เข้าใจไหมครับ
ให้เงิน
เนาะ
ให้เงินให้ของสาว ผมจะเรียกบุคคลพยานไหมครับ ถ้าผมจะเรียกให้ผมเรียกพยานไหม
นะครับวันนั้นผมตามตัวได้เลย
ใครครับ
วันนั้นผมให้ผู้เล่นใหม่ไปสามหมื่น
พี่อินดี้ครับเขาให้ใครครับให้นมผงเหรอครับ
ไปสี่หมื่น แล้วผมไปเจออีกคนนึงที่อยู่นมผงผมก็ให้ไปแค่
อ่าผู้หญิงนมผงคือใครครับ
ซันนี่ครับวันแรกที่เจอกันครับ
วันแรกคือวันไหนที่ผมบอกไปหรือยัง
บอกไปแล้ว
วันนั้นคุณ
บอกมาแล้ว
บอกไปแล้วอะไรครับ ผมคุณยังไม่ได้บอกเลยคุณรู้อะไรคุณคุณฟังก่อนนะครับ
คุณไม่รู้เรื่อง
วันแรกที่เจอกันผมมีหลักฐานพยานเป็นคุณออโต้ โอเคไหมครับคุณโจ
ครับผมอ่าใช่ครับถูก
แล้ววันนั้นเขาเลยปั่นคุณออโต้ว่าผมมาให้เขาไปสิบล้าน สภาพผมเอาเงินไหนมาครับสิบล้าน แค่ล้านเดียวผมยังหายากเลยเนี่ย คุณคิดก่อนสิ เนี่ย
แต่ผมไม่เอานะเวลาให้คนมีปัญหามีปัญหาเรื่องผู้หญิง
ผมไม่มี
แชทส่งมาให้น่ะเวลาคุณไม่อยู่เนี่ย
มันไม่มี
ไปเฟียเขาเนี่ย
อะ
ไปอยู่ใกล้เขาไปนี่ไปนั่นไอ้เขาจะเอาเขาไอ้อยู่ใกล้เขา
เอา
ไม่ใช่ครับผมก็
คุณยิ้มทำไมครับ
อ้าวตอนนั้นผมทำผิดผมรู้ครับผมก็โดนทำโทษ แต่คุณอะมาใส่ร้ายผมตอนเนี้ย คุณอย่าใส่ร้ายคนอื่นโดยที่แบบว่าตัวคุณยังยังยังดูไม่ดีเลยอะ สภาพตัวคุณอะ ดีดิเหมือนคนไหมล่ะสภาพคุณอะ
กูเจ็บไว้เฮีย
ต่างจากผมนะผมว่า
เฮีย
ถูกไหมครับ
แม่ง
มันทำผิดมันก็ต้องยอมรับมันก็ยอมรับ
ผมยอมรับตลอดนะครับ
ผมทำผิดผมก็ยอมรับนะครับแล้วผมก็ได้รับบทเรียน
ผมมาแล้วพี่แชท
ผมทำผิดแต่นี้ผมผ่านมาแล้วไงดูผมอะดูผมตอนนี้สิ แล้วก็ดูคุณโจตอนนี้ อ่า
ไอโชว์มันผิดเดี๋ยวมันก็ได้กลับมาแต่มึงเนี่ยถ้ามึงผิดอีกเนี่ย ต่อให้ไม่ใช่เรื่องคนชื่อซันซันนี่
เออผมเล่นคุยกับเขายากอ่ะมันไม่ใช่
มันยังเป็นเหมือนเดิมอ่ะ
ทุกคน
ครับผม
เดี๋ยวผม
ผมไม่มีแล้วครับ
เดี๋ยวผมมาผมต้องเน้นแกหน่อยแล้ววะ
โอเคไหม คุณโจเคลียร์ยังครับ
ก้าวร้าวหน่อยแล้วต้องก้าวร้าว
เคลียร์แล้วผมจะได้ไปหาเงินต่อเนาะ ไม่มานั่งแบบหาเรื่องคนอื่นเนาะคุณโจเนาะ โอเคไหมครับคุณโจ
ไอโฉว่าไงอ่ะ กูจะได้ไปแล้วเนี่ย
เอาเวลาไปหาเงิน ตัวเองดีกว่าเนาะคุณโจเนาะ
มันอาจจะ หาข้อมูลอยู่หรือเปล่าไอโฉอ่ะ
สตันอยู่หรือเปล่า ทำไมเขารู้เรื่องเราหมดเลยวะอะไรแบบนี้หรือเปล่าครับคุณโจ เห็นช่วงนี้เดือดร้อนเรื่องเงินเนี่ยครับใช่ไหมครับ ใช่ไหมคุณโจน้องๆมันมาบอกผมนะคุณโจ เดือดร้อนเรื่องเงินนะใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยเจ็บว่ะ เออต้องรอบหน้าว่ะ <coughs> ผมมาแล้วครับ
อืมโอเคครับคุณโจจบแล้วเนาะ
จบอะไรเหรอครับ
ไม่เลยคุณเอาเวลาไปดูแลตัวเองก่อนเนาะ
ไม่กูอยากรู้แล้วทำไมมึงต้องมาว่าคนอื่นตอนที่เขามึงแต่งตัวคนอื่นเขาว่างวะ
โอ้โห มีหลักฐานด้วยซ้ำครับว่าผมอ่ะ เยอะแยะล่ำไป
ใครล่ะมีผมหรือเปล่า
ใครล่ะ
มีคุณโจครับมีแต่พวก ใกล้ตัว
อืม ใกล้ตัว
อย่าให้มันมีเรื่องอื่นนะโอเคปะ
คนไม่มีเงินส่งแกงผิดแล้วผมแค่เป็นห่วงพี่
ไม่ว่าเรื่องผู้หญิงเรื่องในแก๊งเรื่องอะไรเรื่องแบบ
ไม่ใช่ครับแกแกแกผมเหรอแกแซวผมเหรอ
หาเรื่องคนอื่นเงี้ย
ไม่มีใครจะหาเรื่องครับผมไม่เคยหาเรื่องใคร
ไปไปไปโฉไปไปไปให้เขาไปทำงานกันไปโฉ
สภาพเนาะ
ถือว่าคุณรอดไปแล้วกันนะครับ
สภาพนะไอเว้น ดูสภาพตัวเองด้วย สภาพ
อย่าให้อย่าให้พลาดแล้วกันนะเราน่ะ
เจอ
เสียหาเอาอินต่อเสีย
มีใครมี
ไปไหนดี
เหี้ยเล่นแกยากจัดว่ะเหี้ย
ไอเทคมันไปไหนวะ
ตัวมันกระทืบมันได้อยู่นะ
กระทืบเขาเหรอครับปลอมตัวนะครับ
เออกูว่าถ้ามึงปลอมตัวใช่ปะแล้วมึงก็แบบว่าหาอีกคนนึงอ่ะสองคนกระทืบมัน ให้มันอารมณ์หัวร้อนแล้วมึงก็มาบอกว่า มีประชาชนเขาคนดีๆมาบอกผมอะไรเงี้ย
ว่าไงนะครับ
ก็มึงก็แบบว่าแกล้งมันไปกระทืบมันใช่ปะ
ครับ
ก็หลอกหลอกหลอกมันหลอกแบบว่า แกล้งได้ยินอะว่าแบบว่ามีประชาชนคิดแบบว่าว่ามึงแหลมใส่อะไรเงี้ยแหลมว่าพี่เลสไปแหลมไปรังแกเขาอะไรประมาณนั้น
อืม
ได้ใครวะผมลำใครวะมึงก็นัดเลยนะนัดไก่ปีเตอร์
ไอเตอร์เนี่ยครับไอเตอร์ โหลเพื่อน โหลเพื่อน เตอร์ โอเคเตอร์ไม่อยู่อีก ยุคทองของเลยจริงเวลานี้โอ้ผมสู้เขายากว่ะแม่งเขาถูกอ่ะ เอาเว้นไปด้วยการพลาด ถ้า เดี๋ยวผมนี่ผมรู้แล้วบอสพี่ไทยพี่
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องไอ้เหี้ยเดี๋ยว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 มันแจ้งไปเดี๋ยวมันแจ้งไปไม่เป็นไร
<laughs> จริงแล้วคนนี้ โอเคครับ เอา
โตไปขายยาดีกว่าปะ
ไปเลยครับบอส โชว์หน่อยเว้ยโชว์ลวดลายหน่อย เฮ้ยสู้เขายากอ่ะ แบบว่าต่อรองกับเขายากครับเขา เขาน่าจะเป็นคนดีจริงนะผมว่า แต่เดี๋ยวผมยังไงผมว่าเดี๋ยวเขาก็มีเชื่อผมดิครับ
ก็หนูเปิดเพลงปั๊บ
เลส รุ่นโตแล้วเล่นยากใช่ครับต้องรอเขาหลุดละต้องมีหลุดมาสักรอบแหละผมว่านะ ผมต้องไปจับผิดเขาละ
ฮันน่า รับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ